สวัสดีค่ะ วันนี้รินจะมาพูดถึงการคำนวณหาโปรตีนที่เหมาะสมต่อวันสำหรับผู้ป่วยโรคไต เดี๋ยวเราลองไปคำนวณพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาคำนวณหาน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นหรือน้ำหนักตัวที่เหมาะสมกันค่ะ ผู้หญิงให้นำส่วนสูงลบด้วยหนึ่งร้อยห้า ส่วนผู้ชายให้นำส่วนสูงลบด้วยหนึ่งร้อยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ผู้ชายไตเสื่อมระยะสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เราก็นำส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลบด้วยหนึ่งร้อย น้ำหนักตัวที่เหมาะสมก็คือ หกสิบห้า กิโลกรัมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปริมาณโปรตีนที่ร่างกายต้องการสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะต่างๆค่ะ เริ่มด้วยผู้ป่วยโรคไตระยะหนึ่ง ระยะสอง ปริมาณโปรตีนที่ร่างกายต้องการก็คือ ศูนย์จุดแปด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ ผู้ป่วยโรคไตระยะสาม ปริมาณโปรตีนที่ต้องการ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ ต่อมานะคะ ผู้ป่วยโรคไตระยะสี่ ระยะห้า ปริมาณโปรตีนที่ต้องการนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหก กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ฟอกไตด้วยเครื่องหรือล้างไตทางหน้าช่องท้องแล้วนะคะ ปริมาณการทานโปรตีนที่เหมาะสมอยู่ในช่วง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้า ผู้ป่วยโรคไตที่ล้างไตทางหน้าช่องท้องจะทานโปรตีนได้มากกว่า เพราะว่าล้างไตทุกๆสี่ชั่วโมงค่ะ เราไปดูตารางการคำนวณสัดส่วนที่ให้โปรตีนในแต่ละช่วงน้ำหนักตัวที่เหมาะสมกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตารางสัดส่วนอาหารที่ให้โปรตีน ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัม ต่อน้ำหนักตัวที่เหมาะสมต่อวันค่ะ เมื่อสักครู่เราคำนวณน้ำหนักตัวที่เหมาะสมได้อยู่ที่ หกสิบห้า กิโลกรัม เราก็มาดูตามช่วงน้ำหนักตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกสิบห้า ถึง หกสิบเก้า กิโลกรัม สามารถทานโปรตีนได้อยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด กรัมต่อวัน โดยคิดเป็นพลังงานนะคะ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสามร้อย กิโลแคลอรี่ ต่อมาก็จะเป็นหมวดอาหารและปริมาณที่สามารถทานได้ต่อวันนะคะ เริ่มจากเนื้อสัตว์ไข่สามารถทานได้ เจ็ด ช้อนกินข้าว ข้าวแป้งอยู่ที่ หก ทัพพี ผักนะคะ สาม ทัพพี ผลไม้ สอง ส่วน น้ำมันนะคะ ไม่เกิน สิบสาม ช้อนชา น้ำตาลนะคะ ไม่เกิน ห้าถึงเก้า ช้อนชาแป้งปลอดโปรตีนอยู่ที่ แปดถึงเก้า ทัพพีค่ะ แต่ละท่านคำนวณน้ำหนักตัวที่เหมาะสมได้เท่าไหร่สามารถดูตามตารางนี้ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างโปรตีนจากเนื้อสัตว์และไข่นะคะ หนึ่ง ส่วนเท่ากับ สอง ช้อนกินข้าว น้ำหนัก สามสิบ กรัม ให้โปรตีนอยู่ที่ เจ็ด กรัม เนื้อหมูนะคะ จะตวงแบบนี้นะคะ สอง ช้อนกินข้าว เนื้อปลา ไข่ทั้งฟอง กุ้ง หรือว่าจะเป็นเต้าหู้ก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งปลอดโปรตีนและน้ำตาลนะคะ อาหารกลุ่มนี้จะมีแต่คาร์โบไฮเดรต แต่ว่าจะไม่มีโปรตีนค่ะยกตัวอย่างวุ้นเส้น เส้นเซี่ยงไฮ้ สาคู แป้งข้าวโพด และแป้งมันค่ะ จากที่ดินยกตัวอย่างไปนะคะ ผู้ชายไตเสื่อมระยะสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักตัวที่เหมาะสมก็คือ หกสิบห้า กิโลกรัม เราก็นำน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะคะ สำหรับไตระยะสี่ คูณด้วย ศูนย์จุดหก หกสิบห้า คูณ ศูนย์จุดหก เท่ากับ สามสิบเก้า กรัม ปริมาณการทานโปรตีนที่เหมาะสมนะคะ ก็คือไม่เกิน สามสิบเก้า กรัมต่อวันค่ะ ต่อมาเราก็นำโปรตีนที่คำนวณได้นะคะ ก็คือ สามสิบเก้า กรัม นำมาหาร สาม ค่ะ สามสิบเก้า หาร สาม เท่ากับ สิบสาม กรัม ในหนึ่งมื้อสามารถทานโปรตีนได้ไม่เกิน สิบสาม กรัมค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ผู้ชายไตเสื่อมระยะ สี่ คำนวณหาโปรตีนออกมาแล้วนะคะ สามารถทานโปรตีนได้ไม่เกิน สามสิบเก้า กรัมต่อวัน โดยแบ่งทานโปรตีนได้ไม่เกิน สิบสาม กรัมต่อมื้อค่ะ รินจะยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มจากมื้อเช้า ข้าวขาว หนึ่งทัพพี โปรตีน สอง กรัม เนื้อปลา สาม ช้อนโต๊ะ โปรตีน สิบจุดห้า กรัม ผักสุกทานได้ไม่เกิน หนึ่ง ทัพพี ถ้าเป็นผักดิบทานได้ไม่เกิน สอง ทัพพีค่ะ รวมโปรตีนในมื้อเช้า สิบสองจุดห้า กรัมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมื้อกลางวันค่ะ ข้าวขาว หนึ่ง ทัพพี โปรตีน สอง กรัม ไข่ขาว สาม ฟอง ตรงนี้คือแยกไข่แดงออกนะคะ โปรตีนอยู่ที่ เก้า กรัม ผักสุกทานได้ไม่เกิน หนึ่ง ทัพพี ถ้าเป็นผักดิบไม่เกิน สอง ทัพพีค่ะ รวมโปรตีนมื้อกลางวัน สิบเอ็ด กรัมค่ะ ผู้ป่วยโรคไตจะต้องมีการควบคุมอาหารนะคะ ฉะนั้นก็จะมีอาการหิวนะคะ เราสามารถเสริมเป็นมื้อบ่ายได้ค่ะ สามารถทานจากเมนูที่ทำจากแป้งปลอดโปรตีนได้ ยกตัวอย่างเมนูที่ทำจากวุ้นเส้นนะคะ ใส่ปริมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย กรัม อกไก่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ โปรตีน สามจุดห้า กรัม ผักสุกไม่เกิน หนึ่ง ทัพพี ถ้าเป็นผักดิบไม่เกิน สอง ทัพพีค่ะ รวมโปรตีนในมื้อบ่าย สามจุดห้า กรัมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมื้อเย็นนะคะ ข้าวขาว หนึ่ง ทัพพี โปรตีน สอง กรัม เนื้อปลา สอง ช้อนโต๊ะ โปรตีนอยู่ที่ เจ็ด กรัม ผักสุกทานได้ไม่เกิน หนึ่ง ทัพพี ผักดิบไม่เกิน สอง ทัพพีค่ะ รวมโปรตีนมื้อเย็น เก้า กรัมค่ะ เราก็จะมาสรุปโปรตีนกันนะคะ มื้อเช้าโปรตีน สิบสองจุดห้า กรัม มื้อกลางวันค่ะ โปรตีน สิบเอ็ด กรัม มื้อบ่ายโปรตีน สามจุดห้า กรัม และมื้อเย็นโปรตีน เก้า กรัมค่ะ รวมโปรตีนใน หนึ่ง วันทั้งหมด สามสิบหก กรัม ใน หนึ่ง วันสามารถทานโปรตีนได้ไม่เกิน สามสิบแปด กรัม ทานปริมาณตามนี้โปรตีนจะพอดีและไม่เกินนะคะ ลองไปคำนวณปริมาณการทานโปรตีนกันดูนะคะ ต้องการชะลอไตเสื่อมไม่อยากฟอกไตเรื่องอาหารสำคัญมากๆค่ะ สำหรับเมนูอาหารโรคไตในช่องของรินมีแนะนำมากกว่า แปดสิบ เมนูเลยค่ะ ให้ทุกท่านได้ลองไปทำทานกัน สำหรับวันนี้รินฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ